ไม่ใช่
แค่นี้แหละ
โอซาเช่มันไม่มีอาวุธไงวะทำไมสู้ไม่ได้วะ
คนมันน้อยคนมันน้อย
ดูสีเขียวมีกี่คนกับโอซาเช่อะ
มั่วชิบหายเลย
มันชูมินิฮาร์ทใส่เรา
เออไม่บอกสักที
ชูไปดิ
ใช่
ชูใส่ไปดิ
แต่เราขับรถเข้าไปไม่ได้
เล่นตามเกมของเฮีย
เราต้องควักอาวุธอ่ะเราควักตั้งแต่ตอนนี้เราวิ่งไป ใช่
เราจะรอเหลืองออกคือถ้าอยากจะได้เร็วต้องมาเล่นเองนะ
อุ้มไม่ได้ละเหลือสามอ่ะ
ถ้าอยากจะได้เร็วต้องมาเล่นเองนะครับเพราะว่า เฮียค่อยๆเล่น
ส่งตำรวจได้แต่ว่า
ใช่
มั่วไม่ได้ครับคือมั่วไม่ได้ครับ
เราเล่นแค่อาวุธหายครับพอ
เล่นประมาทไม่ได้ครับทุกคน
ล่อไอตัวชูนิ้วก่อนได้ไหม อ้อมข้างหลังนะ
อยากจัดไอ้ดำมากเลย
อยากไอเนี่ยไอปีเตอร์
เอายังอ่ะงั้นเดิน
ก็รอเฮียรอเฮียสั่ง
รอเฮียอย่างเดียว
งั้นก็ลงมาเลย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 
อย่าตีกันเองนะโดนตีกันเองทุกรอบเลยอ่ะ
เฮียโดนตลอดเลย
ขอละเอียดอะละเอียด
ของงานละเอียดเน้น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 
ไม่ต้องเก่งมากอ่ะแต่ตั้งใจแบบ
เพื่อนตีอย่าไปเข้าอย่าไปมั่วอย่าสาว
เพราะว่าถ้าเก่งมากเดี๋ยวจะสู้ไม่ได้ไง
ผมเปิดนะผมเปิดนะ
ถ้าจะเปิดรอพวกมันรวมเป็นแบงค์ก่อนแล้วค่อยเปิด
เนี่ยตอน
เอาเลยตอนนี้แหละ
เนี่ยเฮียผมว่าตอนมันเผลอเนี่ยตอนมันไม่ได้ชักอาวุธอะ
ว่าตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ไปเข้าเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไป
เราแบบอย่างได้เปรียบเลยตอนเนี้ย
ไปโรเจอร์ไป ไปเร็วบางคน
ครับเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้
เฮียผม
มาเนี่ยมึงทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรฮะ มานี่มึงอะ
เฮ้ยอย่าโดนเฮียโดนเฮียเอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้โล้นก่อนไอ้โล้นนี่ก่อน
กูโทษโทษ
กูสมเพศเวทนายเถ่าไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้เฮียวาร์ป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไป อุ้ยโทษโทษ
ลักกี้ครับ
ไม่ให้
เดี๋ยวก่อนคุณติดตามผมคุณติดตามผม
เนี่ยเอามาดิ
หลังเนี่ยหลังเนี่ย ฮัลโหลเดี๋ยว
เฮ้ยอย่ามั่วอย่ามั่วมันเหลือน้อยแล้วมันเหลือน้อยแล้ว
หมดยัง
ช่วยไม่ได้อ่ะเอ้ยเอา
หมดยังอ่ะ
เหลือน้อยแล้ว
แต่ดี้จะช่วยไม่ได้นะ เราไม่สามารถบวกต่อได้นะ
จูขึ้นรถอยู่เนี่ย
สวยเฮียเออสวย
หมดแล้วหมดแล้วหมด
นายกโดนแทง
เอาศพพวกมันมารวมกองกันก่อนดิ เอาศพพวกมันมารวมกองก่อน ของเราใครเจ็บพาไปหาหมอ คนอื่นไม่เกี่ยวอย่ายุ่งครับ
พออยู่นี่อ๋อโอเค
เอาศพพวกมันมารวมกองก่อน
นี่ตัวมีดนี่นี่ตัวมีดหนึ่ง
เอ้ยผมอุ้มไม่ได้ปะ เอ้ยกูอุ้มไม่ได้ปะ อุ้มไม่ได้
ตีตี คุณกันนายกคุณกันนายก
เพื่อนเราแตกไหมวะ
มีของเราน่าจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ศพเฮีย
เนี่ยใครวะ
พี่ดอม
น่าจะแทงกันไปเอง
อุ้มไม่ได้อะ
แก๊งอื่นอย่าเพิ่งอุ้มศพไปนะครับเดี๋ยวผมจัดการกันเองครับไม่เป็นเรื่อง
ไอ้ที่รอก่อนไอ้ที่ขึ้นมาก่อน
ผมจัดการเองครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับ
เฮ้ยผมอุ้มไม่ได้
ผมนึกว่าพวกผม
อ๋อไม่
ตายอยู่
บนรถอ่ะบนรถอ่ะที่อยู่รถเหลืองดูด้วยนะไม่ใช่แบบอยู่ดีลงมาฟาดโบ๊ะนะ
โอเค
รถน่าจะเหม่อฮะ
เฮียต่อไม่ได้นะ
เหม่อไม่เหม่อ
อะไรครับอะไรครับ
ไม่อยู่หลงไม่อยู่
เด้งหน่อย
หลงไม่อยู่
ต่อหมายถึงว่าอะไรนะ
อ๋อ
ต่อไม่ได้นะต่อไม่ได้
ที่สภาพกูเห็นนายกตัวแทนมาขี้เลย
นายกก็ไม่อยู่
นายกก็ไม่อยู่
เราไม่สามารถยุ่งได้
เอาศพเสื้อขาวมารวมไว้ทุกคน
อุ้มเลยอุ้มไม่ได้เฮ้ยนี่
รวมไว้
อันนี้ใครอ่ะเด้งเลยที่อยู่ใต้ดินนะครับ
เอาศพเรามา ดูดิมีกี่ศพมีพี่หมี
พออาวุธไว้อาวุธไว้พออาวุธไว้ห้ามวางนะ
เอาบ้านเราแยก
นู่นอีกคนนะเฮียนู่น
ไหนอ่ะนี่โอเคโอเคเอาศพแยกศพเราเสื้อดำออกไป
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเดี๋ยวอุ้มติดเปล่า
อ๋อสองคนเหรอเราเรียกเหรอ
เราเอาศพเพื่อนเรานี่ไง
เอาเพื่อนเราแยกออก
ไหมไปข้างนอกเลยมั้ย
ลุงยำลองอยู่ปะวะ
คือตรงนั้นถ่ายรูปตรงนั้นถ่ายรูป
ลุงตาย
อ่ะใครถ่ายรูปดิ
ลุงเด้งหน่อยฮะ
สักภาพดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สงสัยไม่อยู่
เอาเพื่อนเราออกไปข้างนอกไหมอ่ะ
สงสัยไม่อยู่
เอาเพื่อนเราออกไปข้างนอก
น้ำมันเผาด้วยเว้ย
ไปนี่ก่อนไปนี่ก่อน
แจ้งความ
กูอยากยืนโชว์สองนิ้ว
แป๊บนึงอย่าเพิ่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 งทำอะไรแป๊บนึงเอาคนของเราก่อน
ทำไมไม่ไปช่วย
ของเราล่วงไปกี่ศพ5 ศพโอเค5 ศพโอเคครับแบกไปเลยแบกไปใครแบกได้แบกไปแล้วเอาอาวุธไปเก็บใส่รถให้หมด
แบกบ้านเราใช่ไหม
อาวุธไปเก็บใส่รถให้หมด
โอเค
ได้
มายุ่งมาแล้ว
เดี๋ยวเฝ้าเอง
แป๊บนึงอุ้ม
เฮียเผาคนเดียวไม่ได้ดีนู่นน่ะ
เดี๋ยว
บนรถเต็มรถอยู่น่ะ
ผ่านมาใกล้ๆดิผ่านมาใกล้ๆดิ
เต็มรถอยู่น่ะ
ไม่อย่าเพิ่งไปรอ
ไม่เต็มรถแก๊งเหลือง
แก๊งเหลืองแก๊งเหลืองเขาไม่คนละ
มีแค่สองแก๊ง
มี
อยู่สองคนเฝ้าไว้
สองคน
แต่
เอาไปส่งก่อน
นะครับ
รีบมา
แล้วผมอย่าแล้วผมไปนะ
อ้าวเด้งไม่ได้ว่ะ
คุณลักกี้ทำอะไรนี่ครับเนี่ย มาทำอะไรครับ
คุ้มครองนายก
อ๋อ
โอ้ยนายกเป็นอมตะมั้งนายกอะ
แต่เมื่อกี้นายกก็โดนไปสองทีโดนมี
เมื่อกี้นายกก็เพกแล้วนะ
จ้วมาสองทีนะ เมื่อกี้นายกโดนมีจ้วมาสองที
นายกน่าจะโดน
สูตรดำ
หัวเหลือง หัวเหลืองแทง
อะไรพี่กูทำไมกูไม่อยู่
อะดีเรียบร้อยไปแล้วต้องแบบเป็นหนึ่งครับ
อะไรครับร้องอะไรกันครับมาร้องอีกแก
นายกครับ
มาร้องกันอีกแกโอ้โหอะไรอ่ะชนะก็ร้องแพ้ก็จะร้องอะไรอ่ะ
คนตกแมปอะ
รถเดิมป่ะ
มีคนตกแมป นั่งอยู่บนรถอะตกแมป215
ค่อยๆเอาศพไปไม่ต้องรีบร้อนเรามีเวลาอยู่ ชั่วโมงนึงอะ
ที่ไม่ให้หรอกซ่อมบ่อยแล้ว
เขาชื่ออะไร
เขาชื่อเขาเรียก215ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร
สามคนก็ได้ไปที่เดี๋ยวเผื่อมันลงรถมา
ไปค่อยๆรอนี่แหละค่อยๆเอาไปทีละ
เปรมชัยเปรมชัยเปรมชัย
แล้วก็
เปรมชัยเอสจุดอ่ะ
เดี๋ยวสั่งตรงนี้เลยนะห้ามบัฟ นะฮะถ้าเขาพูดเรื่องอะไรเก่าๆให้เขาพูดไปเราเงียบเราไม่เล่น
โอเค
เราทำตามส่วนของเราพอ
ได้
เปรมชัยน่ะดึงยัง
เราก็เล่นของเราไปนั่นแหละ
แล้วเขาจะเอาไปส่งโรงพยาบาลวะเนี่ย
ไม่ต้องครับเดี๋ยวเฮียจัดการเองครับ
เรื่องนี้เราไม่ยุ่ง
กันเองครับ
แต่ถ้ามึงอยากไปนอนกองกับเขามึงก็ไปยุ่งก็ได้นะมึงลองอุ้มสักคนเดี๋ยวมึงก็ได้ไปนอนกองกับเขาเองอะ
อ๋อ ขึ้นรถแล้วขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ขึ้นไม่ได้ไว้สัตว์
ไปเลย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 